ถ้าไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Someday เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest
ไปทำงานมาแล้วก็ช่วงนี้สองวันนี้กึ่งก็ไม่ได้พักก็เมื่อเช้ามีประชุมแล้วก็เข้าประชุมมา จริงๆเขามีประชุมต่อช่วงบ่ายแต่ว่าเชื่อติดธุระก็เลย เรามีเลขาเรามี เอ อาร์ เราอยู่แล้วก็ฝากหน่อยนะ <laughs> ฝากหน่อยนะ วันนี้มีภารกิจหนึ่งสองสามสามอย่าง จริงๆสี่ถ้ารวมซ้อมด้วยนะ แต่ว่าไม่ไหว คนที่หนักกว่าหนูก็น่าจะเจนสี่นะคะตอนนี้ ใช่ค่ะ รุ่นสี่ไม่มีแพลนทำ SENPAI ค่ะ เรารู้สึกว่าไม่มีที่ลงขนาดนั้น กับถ้าจะทำต้องเป็นคอนเทนต์ YouTube อย่างเดียวมั้ง เดี๋ยวลองไปเสนออยู่ แต่ว่าค่อนข้างว่าเขาเดบิวต์เร็วก็เลยมันก็เลยไม่มีช่วงทำ SENPAI ขนาดนั้นค่ะ แต่มันก็เป็นรายการที่ดีที่ให้รู้จักน้องๆเพิ่มขึ้นเนาะ มันคือซ้อมเต้นแหละค่ะ งานหนักๆของเดือนนี้น่าจะเป็นซ้อมเต้น เดี๋ยวไปลองเสนอดูนะคะ เพราะว่าต้องคุยกับฝ่าย production อีก แล้วก็ต้องหาคน run โปรเจกต์อีก ถ้าให้เชอ run เองเชอก็ไม่ไหวเหมือนกัน อืม เดี๋ยวไปลองคุยดูก่อนนะจ๊ะ มาทักทาย ก็ทานข้าวเที่ยงให้อร่อยกันนะคะทุกคน มีความสุขมากๆ ก็ผ่านไปอีกครึ่งสัปดาห์แล้ว วันนี้ก็พฤหัสแล้ว ยังไงก็เจอกันวันนี้ตอนเย็นได้ เอ เอฟ เอ็ม Fandom Live นะคะ แล้วก็วันเสาร์เจอกันสองรอบ theater ส่งท้าย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท บี ที Second Stage ใส่ชูเบลกานารุที่ The Mall บางกะปินะคะ theater แห่งนี้นะคะ ไว้เจอกันค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์นั่นแหละค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์ด้วย น้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ แล้วก็เชอก็ช็อกไปเหมือนกันว่า ฮะ <laughs> วันที่รู้ว่ารู้ก่อนค่ะ ใช่ค่ะ เป็น เป็นช่วงปลายปีที่ ที่ ที่ได้ ที่ดูแลหลายๆอย่างมากขึ้นมาอะไรเงี้ย อืม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะ น้องก็ยังคง แอคทีฟอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่นะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
บี เอ็น เค Pioneer ก้าวไปสิ บี เอ็น เค จงเชื่อใจตัวเอง และจงใช้ความดื้อรั้นสักวันของเราเพื่อเป็นผู้นำสร้างฝันให้เป็นจริง ส่งต่อเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นต่อไป